สวัสดีครับ ผมกันตพลนะครับ เป็น Project Manager ของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ที่นี่นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของห้องน้องเล็กที่สุดของโครงการนะครับ นั่นก็คือห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร หรือเรียกว่าห้องสตูดิโอว่าเรามีการดีไซน์ที่เป็นการ mix ระหว่างดีไซน์จีนกับดีไซน์ไทยเอามาผสมกันนะครับ จนเป็นรูปแบบของห้องที่มีส่วนผสมของฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็การใช้งานแบบ local local คือทางคนไทยเรา ในเรื่องของการรับแสงของห้องนะครับ ทางวิศวกรและทางสถาปนิกได้ทำการคำนวณแล้วว่าช่องรับแสงแล้วก็รูระบายอากาศทั้งหมด เราผ่านผ่านผ่านมาตรฐานตามมาตรฐานของวสทและมาตรฐานของ โอเคครับ เดี๋ยวพาผมพารับชมนะครับ โอเคครับ นี่คือห้องขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตรของเรานะครับ หรือห้องสตูดิโอของเรานะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในครับชมกันต่อครับ ในส่วนของครัวนะครับ ครัวทั้งหมดรวมถึงซิงค์ก๊อกเราให้ตามห้องตัวอย่างเลยนะครับ ครัวนี่คือทั้งบนทั้งชุดเลยครับ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้รวมนะครับ ตัวนี้เป็น Delivery Standard ก็คือมาตรฐานของโครงการที่เราให้นะครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์หินนะครับ ตัว top ผมทดสอบแล้วว่ามันสามารถกันน้ำส้มสายชูกันพวกเชื้อราได้ในระดับที่แบบผ่านมาตรฐานเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเอามีดหรือเอาของมีคมไปขีดข่วนเต็มๆอ่ะไม่ว่า top ที่ไหนในโลกครับก็เป็นรอยได้นะครับ ในส่วนของห้องน้ำประตูห้องน้ำขนาดความสูง สอง เมตรนะครับ กันเชื้อรานะครับ แล้วก็ความแข็งแรงทนทานเช่นกันครับ เราเป็น standard ที่ว่าทุกโปรเจกต์รวมถึงโปรเจกต์ระดับ high-end สิบ ล้านขึ้น ประตูห้องน้ำก็ใช้รูปแบบวัสดุตัวเดียวกับที่เราใช้นะครับ ส่วนของห้องน้ำสุขภัณฑ์เราให้ในส่วนของยี่ห้อ American Standard นะครับ ก๊อกน้ำอ่าก๊อกน้ำอ่างล้างหน้า ชักโครกนะครับ ทุกอย่างเราใช้ของ American Standard ตำแหน่งของสวิตช์ปลั๊กไฟตามห้องตัวอย่างเลยนะครับ floor drain floor drain เราจะแยกในส่วนของส่วนเปียกและส่วนแห้งครับคนละจุดจะไม่รวมกันนะครับ ก็คือทิศทางการไหล slope ของพื้นจะแยกกันต่างหาก เราจะไม่ทำเหมือนหลาย ๆ ที่ที่โดน complain มานะครับ ก็เคยมีประสบการณ์ด้านน้ำขังในห้องน้ำนะครับ ที่นี่ไม่มี slope ผม test ละเอียดทุกห้องนะครับ ทีมงานเราไม่อยากให้เกิดปัญหาเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับที่เคยเคยสัมผัสมานะครับโอเคครับมาดูจุดต่อไปครับ ในส่วนของพื้นห้องเราให้เป็นลามิเนตความหนา แปด มิลนะครับ ความแข็งแรงทนทานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเช่นกันครับ ผนังเราจะเป็นไม่ได้ติดวอลเปเปอร์ให้ แต่เราจะเป็น ฉาบเรียบทาสีนะครับ ผนังด้านในของห้องทั้งหมดรวมถึงผนังกั้นห้อง เราเป็นผนังความความหนา สิบ เซนเป็นอย่างน้อยนะครับ กันเสียงนะครับ ระดับความสูงของฝ้าของห้อง standard ที่เราให้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะครับ ซึ่งก็คือเหลือเฟือสำหรับการติดตั้ง chandelier หรือการแต่งตกแต่งห้องครับ สองตำแหน่ง provide ของจุดซ็อกเก็ตตำแหน่งปลั๊กสวิตช์ต่างๆนะครับ เรามีให้ซึ่งลงตัวมากนะครับ ทางดีไซเนอร์เราใช้ดีไซน์ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ในการมาวางจุดวางระบบให้นะครับ ตอนนี้นะครับห้องตัวอย่างเราทั้ง สี่ type นะครับ เปิดให้ผู้ที่สนใจทุกท่านเข้าชมได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ ทุกวันเราไม่มีเว้นวันหยุดนะครับ จะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์หรือวันไหนๆก็ตาม ทุกวันนะครับ เราเปิดให้เข้าชมนะครับ ในส่วนของงานอีเวนท์ที่จะจัดเป็น final ก่อนที่จะปรับราคานะครับ เราจะจัดภายในวันที่ สิบห้า สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า สิงหาคม ราคาจะขยับขึ้นทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจทุกท่านนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่พร้อมจะเป็นลูกค้าก็ไม่เป็นไรครับ เข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสว่าการตกแต่งห้องสไตล์หลักฮวงจุ้ยผสมกับหลักการใช้ชีวิตของคนไทยด้วยกันนะครับ จีนกับไทยผสมกันในการตกแต่งดีไซน์ห้อง ว่ามันมีความแปลกแปลกแบบแปลกแหวกตากว่าโปรเจกต์อื่นๆยังไง เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ